ฟังธรรมเทศนาต่อไปเทศเรื่องขี่ขโมยวันนี้เทศเรื่องขี่ขโมยคนเรามันมักขี่ขโมยบ่อยๆอะไรก็ตามเถอะของลักของที่ขโมยเขา ทานอร่อยนะักมันชอบแล้วเตินคนเราขอดีๆให้ดีๆไม่อยาด้มันถ้าขี้ขโมยขอแล้วครองนิดหน่อยกองอริสอร่อยคองไม่ดีไม่ดีก็บกายเป็นคองดีขึ้นมัน <c oughs> เป็นนิดใสอยา่างนี้คนเราแต่ไหนจะได้มา <c oughs> ที่อยู่ทั่วไปทั้งบ้านของเราอยู่ทั่วไปใปนางานนี้คันนี้มาทำความเพียรภาวนาเพื่อจะสํารวมใจมันก็ขี้ขโมยเรื่อยออกไปหนุอนออกไปนี่พาหาราักค้ชกมาขี้ขโมยใครตัวใครอะไรต่างหลายเรื่องหลายอย่างโดยเฉพาะนิสัยของเรา นิสัยเคยติดถิ่นติดฐานติดบ้านติดเรือนติดลูกติดหลานติดการติดงานมันไม่อยากอยู่กับตัวตั้งสติรักษาไว้เท่าไรเท่าไรมันก็ไม่อยากจะอยู่ตัวสติเสียบมันก็ตำรวจพ่ออยู่เย็นอยู่ยาวเรื่อย แต่คิดขโมย,ยมันค่อยขอโมยเพื่อยไป <c oughs> คามมก็เป็นเรื่องเป็นราวขังก็เป็นกิจการงานอะไรต่างๆก็ <c oughs> องคิดขโมยเรื่อยไป <c oughs> ควังนี้เดียวเรอกไม่มีอะไรเรอกจิตคิด,คดนิดเดียวเทนะ่านั้นแหละ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโหฐานไ่นกลายเป็นพบเป็นชาติสนงั้นที่ท่านพูดถึงเรื่องพระวาพระเวพบน้อยพบใหญ่ตายตาย,ายแล้วเกิดขึ้นได้เก่ดจิตตัวนี้เองได้กิดอขอโมยตัวเดียวนี่แหละนั้นสหายจิดนน่นย์ยดนี่ สหาที่ขโมยไปยึดจริง,งต่างๆตายจากนี้ไปเกิดพบนนคือตายจากยึดอันนี้เราไปยึดอันนนตายจากยึดอันน้นก็ไปยึดอันุนต่อไปเลยไม่มีที่อยู่ที่ยังมันมเ,เรียกว่าพบน้อยพใหญ่คือตัวของเราอยู่นี่เอง เมื่อยังไม่ตายตาบใดมันก็ย,ยังยึดร่างกายถือว่าตนวัวตัวอยู่เรายล่ยลำไปอันนี้เรียกว่าพบใหญ่ถ้าเมื่อตายจากอัตภาพอันนี้เสียเมื่อะไรมันยิงจะไปสตบสิ่ไปปฏ,ฏิสนธิในที่ต่างๆในที่เรายึดมั่นในสิ่งใด เนี่ยพบน้อยไอ้พบน้อยที่จะไปยึดนั่นมันไม่มั่นคงการไปยึดมั่นคงในสิ่งใดวัตถุอันใดบุคคลใดนั่นหละมาไปพบใหญ่ไปเกิดค, <c oughs> ความขี้ขโมยการพูดทั้งเรื่องศีลก็ข้อที่สอง อาชิน,นานั่นเองที่ขโมยของเขาตัวของเราเนี่ยก็ที่ขโมยก็ตัวอชินนานั่นเละความไม่บริสุทธิ์เกิดขึ้นมาในใจของเราเพราะจะหาที่ขโมยเขาเรื่อยไป <c oughs> ทำอย่างไรจะบริสุทธิ์ทำอย่างไรจะคนจากิีขโมยต้องตั้งป้อมรักษาให้มั่นคมตรงตั้งสติกำหนดจิตให้แนวแน่ในที่นี่แหละต้องมีเครื่องอยู่มีอารมณ์เป็นเครื่องอยู่อารมณ์ของเรามีหลายอย่าง ยึดตะพุโทโธหรืออนาปาสติตั้งสติยึดจิดตรงน้นที่นนึกพุโทโธหรืออนาปาสตินั่นแหละให้เป็นอารมณ์หนึ่งความพอใจความรักใคร่ความเลื่อมใสความยินดีกับอนาปานสติ หรือพุทโธนั้นจึงจะยึดมั่นถือมั่นในริงนั้นความไม่พอใจความไม่เลือะทำสักได้ว่าทำทำไปแักเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไปถ้าความเริ่มใสศรัทธาพอใจถล้ใค่ย,ยินดีขเขาแล้ว จิตตั้งมั่นในสิ่งเดียวแน่วแน่ตรงนั้นเลยกด็ดูได้ภายนอกประกอบภารกิจภายนอก,กเอาเถอะถ้าพอใจในสิ่งใดแล้วอาชีพของตัวในสิ่งใดที่พอใจแล้วใ้้ยตั้งมั่นเฉพาะในสิ่งนั้นยอมสำเร็จประโยชน์ เขานาก็เช่นเดียวกันพอทำพอ่อนาเขาได้ข่าวคนนั้นเป็นอย่างไรคนนี้เป็นอย่างนี้ก็เลยอยากเป็นอย่างเขาตัวของเราเลยไม่นำพาอยากจะเป็นอย่างเขาแต่ตัวของเราไม่พอใจของเรายินดีกับของคนอื่นไม่ยินดีกับตัวของเรา อุบายนั่นจริงไหมมันคงถ้าหาก็าปักมั่นตงแน่วแน่ตองอย่างเดียวแล้วอันนี้แหละเป็นของดีจิตมันก็นลงเท่านั้นสิมันจะเที่ยวว่อนไปไหนสร้างพุทธการ เพื่อสาวกทั้งหลายที่ได้เฉลี่มาผลนิพพานตั้งหน้าตั้งตามาแจกไลยแสนกลาทางจำสิบสองโยน์ตั้งหน้ามาฟังเทศฟังธรรมทั้งสองพืะอเจ้าพอมาฟังแล้วก็ปักใจสิิงเดียวที่พระองค์จะเทศนาคิดไม่หวั่นไหว คิดไม่สงสารคนที่อื่นมันความที่ตั้งใจมานั่นน่ะเป็นสมาธิมาแล้วแต่ไม่จับที่จับหลักไม่ได้เอฟังเทศพระองค์เทศให้ฟังเท่านั้นจับหลักให้มั่นคงแน่ๆลงถึงที่สุดเลยท่านเป็นอย่างนั้น พวกเราเคยอยู่เคยฟังเทศเคยปฏิบัติมานานแล้วจับอะไรขึ้นมาดูเคยอย่างนั้นแหละจับอะไรมาพิจารณาไปอย่างนั้นแหละ <c oughs> <c oughs> ไม่เห็นจริงไปจังสักอย่าง <c oughs> มันจึงไม่เป็น จึงไม่เป็นพาวนาสมาธิถ้าจับมั่นคงลงไปแล้วเรืมองอื่นมันก็หายหมดทั้งนสิใจมันใจอันเดียวนี่ฟักมันนัไนแล้วมันก็หมดเรื่องมันที่ว่ามากใจมากอย่างพูดเดียวนี่แหละมันเร็วเส้นเร็ว มันวิ่งว่อนยึดนั่นสวยนี้ดูเหมือนกันว่าใจนมีมากน้องคิดดูวันที่เราจิตมักงมากที่ว่ามากแลนะเราได้ความทุกข์สักอย่างนึง เช่นว่าเราอยู่ดีๆนี่แหละเดินไปเดินมาตามลานวัดตรรมบานนี่แหละตีนไปนตามเอาหมดต่อทักอย่างหยุด,ดมดคมคิดหนึ่งไม่อยู่น้นวมดจิตจิตเลยไม่อยู่ันเดียวน่ะไม่อยู่ที่ปวดที่เจ็บนั่น,น,นไม่ไปอื่น กิจนั้นมันมันอยู่ตรงมามันก็ไม่อยู่นั่นนลสิมันอยู่คนเดียวนี่ยมันอยู่แล้วน่ะมันที่มันวิ่งว่อนไปมากๆอ่นมันไม่อยู่มันไม่อยู่ในที่เดียวครับฝนฝนเปรยอย่างละเรื่องพอพอไม่เท่าตามต่อสักปุ๊บเดียวเท่านั้นนะ หยุดเลยไม่ไปวมาอยู่เฉพาะนั้นเลยอันนี้ก็เหมือนกันเราเริ่มใสพอใจยินดีสักอย่างหนึ่งสักสักธรรมะสักอันหนึง่งจิตมันก็จะมาจดจ้องอเฉพาะนั่นเองนะั้น ธรรมะไม่ใช่ของมากมายอันเดียวทำอันเดียวลงถึงทำอันเดียวต่านั้นนะ่ะเป็นถึงมดคือจิตที่รวมลงไปอันเดียวนั่น <c oughs> ที่เราฝุกหัดอบรมเราต้องการอบรมให้จิตเป็นอันเดียวอันหนึ่ง อาหารพิจารณาลงไปพุทโธหรืออนาปาสติความพอใจเรื่องแสแนวนี่ันเดียวแล้วกันไม่มุนได้ไม่ตองหรอกที่ทันว่าไว้ทำทั้งหลายมากมายก็ตามถึงครบเรื่ออ,อ,อันเดียวเนี่ยต้องการอเดียว อันอยู่ันเดียวหนึ่งแนวนิ่งแนวเสียก่อนมันยิ่งจะรู้ของมากอันหนึ่ง,จ,นนงจ,จิตอันหนึ่งคือจิตเป็นาเป็นสมาธิภาวนาจิตอันหนึ่งคือจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวเอกราตาจิตในที่นี้ เรียกว่าจิตอันหนึ่งอันรวมเป็นอันหนึ่งแล้วไม่มีอะไรนั้นอนจะมาเรียกว่าใจอาการมากมายเรียกว่าจิตจิตเป็นอาการของใจส่งสายไปมาสารพัดทุกหยิงทุกอย่างที่ เป็นอดีตอนาคตที่มาลงไม่ลงอันเดียวนั้นเป็นใจอันถ้ามันรวมเป็นอันหนึ่งแล้วไม่มีมีแต่ความรู้สึกตัวนั้นเป็นตัวใจคือไม่มีดีมีชั่วไม่มีหยาบมีละเอียดที่ว่า ไม่มีอดีตนะคตรจะมมนมีนอกน้ไงอยู่ไหนก็ไม่ตาบแต่มันอยู่ด้วยความรู้สึกของมันต่างหากในหนึ่งท่านเรียกว่าจิตตังอภัตรังจิตอนพัทสอนจิตกับใจเป็นเดียวกนะั้นอย่างพูดว่าอย่างท่านว่าน,นั่นแหะ อันนี้จะมาพูดให้เข้าใจง่ายๆเพื่อจะให้รู้จักจิตนั้นคืออะไรใจนั้นคืออะไรมะโนภพัภงขมาธรรมาทรรมทัท้งหลายในใจถึงก่อนสำเร็จแล้วโดยใจ อันนี้พูดถึงเรื่องใจงจิตตังงพัสรังจิตตั้งของพัดสอนอาคารทุเกจิเดเจหิกิเลเป็นของจรอนมาในท่านเรียกจิตโดยเสว่มากเรียกใจนั่นโดยจะบ้ากมีน้อย อาจารย์ทั้งหลายท่านยังพูดว่ารวมความเรียกว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกันท <c oughs> ่านทักพูดเรื่องจิตกับใจเป็นอันเดียวกันแล้วใจเป็นของกลางไม่มีจิตเป็นของกลางไม่มีมีแต่ใจเมาของกลาง ไม่ดีไม่ชั่วไม่คิดอยากเกลียดเดี๋ยวนี้เระเฉยๆเดี๋ยวนี้แหละให้ลองคิดดูความเฉยๆนี่แลเป็นใจถ้าหากอยากจะรู้จะทดลองดูนี่ก็ได้เรากั้นใจสักพักหนึงห่งกั้นลมหายใจสักพักหนึ่งไม่คิดไม่นึกแต่รู้สึก ตัวว่ามีเยมิเต่ามีอะไรอันนั้น,นตัวใจทดอท,ทดลองด้วยกันลมหายใจแต่ลักษณะเช่นนั้นจะอยู่ได้ไม่นานพอหายใจมันก็วิ่งไปตามอาการตา่าง ถ้าเราฝึกหัดอบรมจิตให้หนึ่งแนวอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นอยู่น,นานๆแล้วมันจะรวมเข้าเป็นใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้รวมมันเป็นเองของมัน อันนั้นถึงจะอยู่ได้นานเราตั้งใจให้มันถทงงใจคือก้นลมหายใจทำอยู่มันนิดเดียวเท่านั้นความสงบมีความรู้สึกอยู่แต่หากไม่ทราบรู้สึกอะไรจะรู้สึกว่ามีอยู่ บางครั้งบางคราวมันจะรวมเข้าไปหายเงียบอันนั้นอย่างหนึง่งเข้าเป็นใจเหมือนกันแต่การหายเงียบไปนั้นใจนั่นแหละมันรวมเข้าไปแต่ว่ามันไปอีกแผนกหนึน่งอีกมันอย่างที่รวมเข้าไป รู้สึกตัวอยู่อันนี้ดีกว่าเ <c oughs> <c oughs> มื่อลวงเข้าไปแล้วนะอยู่สงบนิ่งแนวมีความรู้สึกตัวกลับไปพอใจอกแกไม่ยินดีพอใจกันนั่นอีกแล้วอยากจะให้รู้นู่นเลยนี่เห็นนู่นเห็นหนี่อะไรต่าง ไม่ทราบาเห็นไปอะไรไม่ทราบารู้ไปอะไรคือควาาไม่คิดขโมยแต่ก่อนนังไมันนิ่งอยู่ไม่ชอบใจขโมยโน,น่นขโมยนี่มันยังค่อยชอบใจ <c oughs> นิสัยยังเป็นที่ขโมยไมม่อนเดิม มันจึงไม่ชอบเช่นนั้นเมื<ค>่อมันเข้าถึงความสงบแล้วมีความรู้สึกอยู่นั้นแห่งพิจารณาตรงนั้นน่ะกำหนดเข้าไปตรงนั้นน่ะคำที่ว่าไม่มีอะไรไมันจะมีขึ้นมาคำว่ามีมอะไรไมันจะเกิดมีขึ้นมาในที่นั้นน่ะ ชอบคนเรื่องภาวนาสมาธิไม่มีคันมองไปมันมีขึ้นมาคันเมื่อมันมีขึ้นมาตั้งสติกำ้นดเลยไม่มีขึ้น,เล,นเลยไม่มีอะไรนันจะมีอะไรลองดูมาคิดนึกสงสยัยว่ามีอะไรจคิดถึงการถึงงานถึงบ้านถึงช่องถึงลกูกถึงหลาน มันมีอะไรของกันตามไล่กันไปจริงๆอะไรัไม่มีความสมมติต่างหากอย่างลูกลูกกันหลานมันเกิดขึ้นมากระตาสภาพของมันนะมันได้บอกมันมเกิดมันเกิดขึ้นมามันเติบโตขึ้นมามันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา มันนั้นมันก็เป็นไปตามสภาพของมันใครเป็นคนรุ่งเรืองใครเป็นคนคนจเจริญสิ่งทงภาพทั้งหลายเกิดข,ษษษษกข,ขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนั้นไม่ว่ามนุษย์สัตว์ตัวตนทุกคนเกิดขึ้นมาไมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตั้งอยู่หน่อยหนึ่งก็ดับไปแล้วก็สลายแล้วดับไปอย่างไรอยู่เท่านั้น มันไม่มีตัวมีตนไม่มีสิ่งที่ควรยึดแต่เราไม่ไปยึดเอาจนด้เขาะม,มีสาระไปยึดเอาตางหาไม่จึงว่าไป พิจารณาของมันมีเนะ่นเลยกลับไม่มีขันว่าไม่มีเถอะความว่างความเฉยเข้าไปดูมันจะเห็นของไม่เฉยของไม่ว่างมันจะมีอยู่หนเเียาอันนี้มันเป็นเครื่องคิดเครื่องพิจารณา ขาลาให้เกิดปัญญาขึ้นมาอีกอันหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกๆคนเกิดขึ้นมาแล้วเป็นขี้ขโมยเต็มตัวทุกคนจงระงับขี้ขโมยเสียเจ็ดคนผู้ดิบดีเป็นอยู่ปกติเสีย เป็นผู้มีสินสมบูรณ์บริบูรณ์จึงจะได้เชื่อเป็นอุบาสุุบาสิกาสมบูรณ์ในพุทธศาสนาอาธิบายเรื่องนนจเรียศูนย์นกลางเค่ก่อน เอากลางตรงไหนตั้งตรงนั้นนะ่ะตรงกลางอะทํทำอะไรทั้งหมดต้องจุดศูนย์กลางลงสกลงักกอมจังค่อยวัดรอบอๆไปมันจึงรู้จักว่ากลงหรือไม่โกงส่วนจิตของเราก็เช่นนั้นเหมือนกัน ไว้ตรงกลางกลางอาการที่มันออกไปข้างนอกนั้นมันไม่ใช่กลางแล้วมันทรงสายไปมาไม่ใช่กลางมันไม่ถูกนะนั้นจึงว่าให้จับตรงกลางาก,ก่อนพอจับตรงกลางได้แล้วนั้นไม่ต้องไปคิดถึงมันออกของมัน ไม่ต้องไปเห็นไปวัดเอะไปวัดอ,อาการของไปหลงวงลง้อผไม่ต้องไปวัดหรอกตรงไหนที่เราไม่คิดไม่นึกตรงไหนที่เรารู้สึกอยู่บางที่มันทรงสายไปนั้นไม่ใช่ให้ตั้งใจตรวต่างๆนว้เป็นหลัก อะไรทั้งหมดเนมันจะคิดส่งสายไปหาการงานเรี่งหาธุระบ้านช่องเรือนช้านลูกหลานพี่นอ้องอะไรงทั้งหมดมันไม่ใช่กลางนั้นมันสบายได้หรือถ้ามันส่งมันไม่สบายคือมันออกไปแล้วความสุขสงบอยู่ตรงกรารน,นั่นเท่านั้น ทางนี้ไม่ต้องอยู่ไหนก็เอาอะอย่างอย่าความโลภความโกรธความหลงมลามนี้อันนั้นเป็นทรงความเกลียดความชังนั้นเป็นทรงความรักเป็นข้างหนึ่งความชังเป็นข้างหนึ่งตรงกลางไม่รักไม่ชันนง,ง,งนั่นแหละตรงตรงไม่รักไม่ชันนงนั่นนะตรงกลางไม่ทราบว่ายูนตรงไหนแล้ว <c oughs> ดีได้ชั่วดีเป็นข้างหนึ่งชั่วเป็นข้างหนึ่งไม่ดีไม่ชั่วตรงกลางๆนั่นเอนของเราอยู่เป็นที่อยู่ของเราหยาบละเอียดเสมือนกันหยาบเป็นข้างหนึ่งละเอียดเป็นข้างหนึ่งนั่นของไม่หยาบไม่ละเอียดอยู่ตรงกลางนั่นงเป็นที่อยู่ของเรา หาที่อยู่ได้อย่างนี้แล้วจะได้รับความสุขแค่ไม่เดือดร้อนแก่ตัวของเราอธิบายให้ฟังมามากแล้วราคันคันทำเลยเอาตรงกลางแล้วก็ทำาาตรงกลางนั่นแหะ